อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีเข้าสู่ การวางแผนเทรด Miracle Trade Academy นะคะ กับช่วงแลบทองคำใช่ไหม วางแผนลุยตลาดทองคำแบบมือโปรนะคะ อ่า สวัสดีพี่เก๋ สวัสดีพี่เน่งนะคะ ใครมาแล้วก็ทักทายกันก่อนนะ อ่า ทีนี้เรามาดูซิเมื่อวาน โอ้ เมื่อวาน เมื่อวาน เมื่อวานเป็นเยี่ยงไรบ้าง <laughs> เมื่อวานตรงนี้คือจุดที่ตอนที่เราคุยกันอยู่เนาะ นี่คือจุดบาย แล้วแหม่มให้ไว้ตรงนี้ สามสามหนึ่งแปด ราคาเด้งไปนิดนึงนะคะ ประมาณ สี่ร้อย จุด แต่ว่าทะลุ จริงๆตรงเนี้ยก็เข้าได้ แต่ว่าเมื่อวานแหม่มแค่ไม่ได้ให้เอาไว้นะ ตรงเนี้ยเข้าได้นะทุกคน ราคาตรงนี้นะคะ เข้าได้ ของเมื่อวานนะ เพราะว่า เอ่อ มันครบเงื่อนไขเหมือนกัน แต่เมื่อวานแหม่มมองข้ามไปนะคะ จริงๆตรงเนี้ย อ้าย สวัสดี <laughs> พี่สาวนะคะ สวัสดีน้องบอส ฟออเลยเหรอ อ่า กรี๊ดพี่ลี่นะคะ กรี๊ดพี่ลี่ด้วย สวัสดีพี่พงษ์นะคะ ดีมันก้อนเนี้ยก็ครบคุณสมบัตินะ ทุกคนไปดูได้เลยนะคะ มีทั้งทุกอย่างอะ่ะ เออ มีทุกอย่าง เอ่อ สวัสดีพี่ไพรัตน์นะคะ แล้วสุดท้ายราคาเขาก็ดีด คิว เอ็ม ภาพเนี้ย เขาดีดขึ้นไป เขาดีดขึ้นไปใช่ไหม แล้วเนี่ย แล้วสุดท้ายเขาก็ลงไปขึ้นไปชนกับ pullback ของ สี่ ชั่วโมงเมื่อวานที่พูดไว้เนาะ แล้วก็ปรับตัวลงมาใช่ไหมคะ พอปรับตัวลงมา พอปรับตัวลงมาตรงเนี้ยเขามาเจอโซน order block ของ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็ดีดขึ้นไปต่อ แล้วตอนเนี้ยวันนี้ไม่ได้ดูกราฟเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ ว่าเราจะเล่นยังไงกันดี แล้วเห็นเห็นเส้นสีน้ำเงินเนาะ เส้นสีน้ำเงินนี่ เส้นสีน้ำเงินเมื่อวานตรงนี้ลงมา เส้นสีน้ำเงิน เมื่อเช้าตรงนี้ลงมา แล้วเขาก็มาเคลียร์เนี่ย โซน โซนสร้างเทรนอะจำได้ไหมคะ ตรงนี้เนาะ โดยใช้ตรงนี้เป็นตัวเคลียร์เนาะ แล้วเขาก็ขึ้นไปใช่ไหมคะ พอขึ้นไปปรับตัวลงมา เพราะว่าเขาเหมือนจะไม่มีแรง เกิด classic div เห็นไหม <coughs> ตรงนี้เกิด classic div ราคาก็เลยปรับตัวลงมานะคะ เกิด classic div มาจากไหน classic div มาจากตรงนี้ อ่า ที่เป็น pullback ของ สิบห้า ตรงนี้ สี่ ตรงนี้ หนึ่ง ตรงนี้ สิบห้า <coughs> ใช้ได้ทุกอันเลยนะคะ ราคาก็เริ่มปรับตัวลงมานะมันขอลบก่อน ขอลบก่อน ขอลบตรงนี้ก่อน ขอลบตรงนี้นะคะ แล้วถามว่าวันนี้ จริงๆจุดเนี้ยแหละ เป็นจุดที่สวยที่เราจะบาย ถามว่า อ่ะ อีกนิดนึง เอ่อ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยถ้าเกิดเข้ามาจะเด้งนิดเดียวนะคะ ทำไมถึงเด้งนิดเดียว เพราะว่าเขาไปชนกับ pullback สี่ชั่วโมง แล้วเขาปรับตัวลงมา ใช่ไหม อ่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวแหม่มจะขอไปดูใน day ก่อน ว่า day เนี่ย มีแนวโน้มยังไงบ้างนะคะ day มีแรงดันขึ้นมานิดนึงนะคะ จากที่ เอ่อ ปิดแดง แล้วก็ไปเคลียร์แท่งนี้ แล้วของเมื่อวานก็ปิดเขียวขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเขา เอ่อ เขาเริ่มมีแรงกลับขึ้นมาใช่ไหม แล้วถามว่าวันเนี้ยเราจะเล่นที่ไหน ถ้าใน time frame day เลยนะคะ ถ้าเกิดใน time frame day เลยอะ เอ่อ เซลแบบไกลๆตรงนี้เลยอะ แล้ว buy เหรอ buy น่าจะเป็นไส้ไส้นี้นะ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูก่อน แต่ว่าราคาเราต้องมาดูของ time frame ย่อยก่อนนะ ทีเนี้ยพอเรามาดู ดูของ สี่ ชั่วโมงใช่ไหม ของ time frame สี่ ชั่วโมงแหม่มขอลบก่อน ลบทุกอย่างดีกว่า รู้สึกรุงรังจัง <laughs> จะเหลือไว้ทำไม อ่ะ ทีนี้เรามาดูของ time frame สี่ ชั่วโมงเนาะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเป็น equal low นะคะ คือจุด liquidity นั่นแหละ ตรงเนี้ยจะเป็น equal low นะ ดังนั้นมีโอกาสที่จะโดนเคลียร์มากๆตรงนี้นะ ถ้าเกิดดูใน สี่ ชั่วโมงอะ ตรงเนี้ยโดนเคลียร์นะคะ แล้วจุด buy อยู่ไหน ถ้าเกิดตรงนี้โดนเคลียร์ จุด buy จุด buy โอ้ เขามาใช้ เขามาใช้โซนนี้ของหนึ่งชั่วโมงไปใช่ไหม ที่เก้าห้าเมื่อตอนวันจันทร์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงไม่เห็นอะ โอ้ เหลือ แปดสามอะ แต่ว่าไม่ค่อยสวยเลยอะ อืม แปดสาม แต่ว่าไม่ค่อยสวยนะ แป๊บนึงนะคะ เอ่อ ขอลบออกบ้างดีกว่า ไม่เอาแล้วดีกว่า ปิดดีกว่า คือตอนแรกอยากจะเอาไว้ดูว่าเออแผนหน้าเพจอะ มันมาทุกวันเลยนะ อะไรอย่างงี้ ลบดีกว่า ค่อยเริ่มต้นใหม่ มันไม่สวยอะ ทุกคนอยู่กับแหม่มไหมเนี่ย อ่า สวัสดีพี่ไพรัตน์นะคะ อ่า ทีนี้วันนี้เดี๋ยวแหม่มมาดูก่อน จุดที่น่าสนใจนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นของ เอ็ม สามสิบ เป็น คิว เอ็ม buy ตรงนี้จะเป็น คิว เอ็ม buy ของ เอ็ม สามสิบ ใช่ไหม ดีมานตรงนี้น่าสนใจ หนึ่งจุดนะคะ แล้วก็ดีมานข้างล่างนี้ หนึ่งจุด อ่า อ่ะ ตรงนี้นะ เอ่อ สองจุดนี้น่าสนใจนะคะ แต่ว่าให้ระวังนิดนึง เพราะว่าหัวเนี้ยเขากลับมาแบบใด กลับมาแบบใด <laughs> แบบไหนคะ กลับมาแบบอะไร อ่ะ พิมพ์มา แบบใด ตรงนี้นะคะ เขากลับมาแบบคลาสสิกได แบบนี้ เอ่อ แหม่มมองว่า ถามว่าตรงนี้บายได้ไหมเนี่ย ตรงนี้ก็น่าสนใจนะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเอาอยู่ไหมนะ เอาไว้ก่อน จุดนี้แหม่มอยากให้รอ confirm นิดนึงนะ เพราะว่า อืม นั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวขอดู เอ็ม สิบห้า แป๊บหนึ่งนะ อืม อ่ะ เอา เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ ตรงนี้ไม่ค่อยสวยแต่ว่าครบเงื่อนไข นั้น ทุกคนตีกรอบ demand นี้ไว้นะคะ ตีกรอบ demand นี้ไว้แล้วก็รอเนาะ แต่จุดที่สวยที่สุดจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ อ่ะ แต่สองโซนนี้ก็รอได้นะคะ สองโซนนี้ก็รอได้ เออ เมื่อวานไม่ได้ recap เลย เหมือน เหมือนที่คาดการณ์อยู่นะเมื่อวานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะรอ buy สามจุดเนาะ แล้วก็จุด sell จุด sell สวัสดีค่ะพี่เพนนี เห็นไหมพอคุยกับคุยกับพี่เพนนีต้องทำเสียงหวานด้วย จุด sell อะค่ะแหม่มให้ไว้ทั้งหมดนี้ เอ่อ คือไม่ คือทำไมให้ทั้งหมดนี้นะคะ จริงๆแหม่มมองว่าตรงเนี้ยมันจะเป็น liquidity แต่ว่าไม่ แต่ว่าเผื่อเขาใช้ตรงเนี้ยเป็น liquidity แล้วเขาจะเอาแค่โซนนี้ก็เลยตีไว้ให้ทั้งหมด อืม เดาไว้ก่อนว่าตรงนี้คือ liquidity แต่เผื่อเขาจะใช้อาณาจักรตรงนี้เป็น liquidity ก็เลยเอาตรงนี้ไว้ก่อน แต่ว่ามีโอกาสที่จะหลุดนะคะ ดังนั้นจุด sell เราก็จะรอตรงนี้ ตรงนี้ buy buy ลึกมาก ตรงนี้ก็จะเป็น demand ก็จะเป็นจุด buy อีกหนึ่งจุดนะคะ ตรงนี้นะ เป็น demand ที่สามารถทำลายตรงนี้แล้วดันตัวเองขึ้นไปได้นะคะ แล้วก็มี liquidity เรียบร้อยตรงนี้ demand ตรงนี้นะ เผลอๆเขาอาจจะเคลียร์ ตรงนี้มันจะเป็น equal low ตรงนี้จะเป็น equal low equal low ก็คือ liquidity นั่นแหละนะคะ ดังนั้นไม้ คิว เอ็ม ไม้นี้ ไม่รู้ว่าจะไปลง demand ก้อนไหนนะ สามก้อนเนี้ย สามก้อนนี้ไม่รู้ว่าจะไปลงที่ไหน สวัสดีค่ะพี่แอน ดังนั้น ดังนั้นนะคะ ดังนั้นตีเอาไว้ก่อนแบบนี้ แต่จุดที่สวยที่สุดจะอยู่ข้างล่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าจุดเนี้ยโดนเคลียร์ เราจะมารอกันตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น คิว เอ็ม buy นะคะ แบบนี้นะ อ่า ตรงนี้ก็พิจารณาตาม คือมัน มันยังมี pattern รองรับอยู่ แต่ตรงนี้มันส่งมาจากใด แล้วก็ไปชนกับ ไปชนกับเส้นนี้ด้วย ก็มีข้อควรระวังนิดนึงนะคะ อ่ะ ตรงนี้เห็นไหม เขาชนมา และจุด sell เราก็ยังรอที่เดิมนะคะ จุด sell ไม่ แม่ไม่ค่อยชอบเวลา demand มันเยอะๆแบบนี้เลย แต่ว่า แต่ว่าก็ต้องตีอ่ะ เพราะว่า เวลาราคามาเราไม่มั่นใจว่าเขาจะมาที่ราคาไหนนะคะ อ่ะ เนี่ยทุกคนเดี๋ยว จุดที่เราจะรอ sell ทุกคนพิมพ์สามสามสี่หกมาให้หน่อย สามสามสี่หก สองโซนนี้ก็รอไว้ได้เลยนะคะ หรือว่า เนี่ยเผลอๆถ้าตรงนี้มี confirm เผลอๆตรงนี้ได้นะเนี่ย เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ ไม่เอาดีกว่า อืม ไม่เอาดีกว่าตรงนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาข้างล่างนี้ดีกว่า ตรงนี้เป็น liquidity นะคะ เออ โอเคนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะ ไม่ค่อยมีเสียงอะ ไม่ค่อยมีแรง ไม่ใช่ไม่ค่อยมีเสียง ยังไม่ได้หยุดเลยตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง ตีสี่อะ ดังนั้นนะคะทุกคน เอ่อ เดี๋ยวจุดที่เราจะรอ buy นะ แบบให้สามโซนนี้ ถ้าเกิดว่า pattern คิว เอ็ม อันเนี้ยหลุดนะคะ เราจะมารอ demand ก้อนนี้นะคะ คือตอนนี้มันมี pattern คิว เอ็ม แต่ pattern คิว เอ็ม ตัวเนี้ย มันไปชนจุดสำคัญของฝั่ง sell แล้วมันเกิด classic div แต่ถ้าเกิดว่าถามว่ายังเข้าได้ไหม เงื่อนไขมันยังมีในการเข้าออเดอร์ได้นะ แต่ว่าถามว่ามันจะดีดจากโซนไหนอะ อันนั้นอะก็คือ ก็คือเราต้องพิจารณาหน้างานนะว่าแรงที่กราฟส่งมาเป็นยังไง มี confirm ไหมตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิด คิว เอ็ม เนี้ยแบบว่าโดนไดตรงเนี้ยผลักแล้วเอาไม่อยู่ เราจะมารอข้างล่างนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ดา ใครเข้าใจแผนนะคะ กด กดหนึ่งหนึ่งให้หน่อยนะคะ ว่าตรงนี้ทำไมถึง buy ได้ แล้วทำไมให้รอระวัง เพราะว่ามีข้อควรระวังส่งลงมา แล้วถ้าเกิด sell เราจะไปรอ sell ที่ข้างบนตรงนี้นะคะ อ่ะ ใครเข้าใจกด กดอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> หนึ่งหนึ่งป่ะ อ่า นะคะ โอเค วันนี้แผนก็ แผนข้อประมาณนี้นะคะ ทุกคนไปทบทวนนะ วันนี้ไปแล้วดีกว่า ไปแล้วนะ พรุ่งนี้เจอกัน เอ้ย ขอบคุณนะคะ ที่กดหนึ่งหนึ่งมาให้ อ่ะ รอกดหนึ่งหนึ่งแป๊บนึงก่อน ถามว่าตรงนี้มี คิว เอ็ม มี คิว เอ็ม buy นะ แต่ว่า กลัวมันหลุดอะ ก็เลยไม่ ไม่ ไม่ให้ buy แต่ถ้าเกิดใครแบบมี confirm ก็ buy ได้นะ แต่มันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ จริงๆ buy ได้นะเนี่ยเอ้ย พอดูดีๆ buy ได้นะเนี่ย ถ้าเกิดแบบว่ามี confirm หรือว่าพิจารณาแถวตรงนี้ buy ได้นะ ประมาณสามสองอะค่ะ แรงอาจจะส่งจากตรงนี้แล้วไม่มารับตรงนี้เลยก็ได้ นะคะ เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้สวยอยู่นะทุกคน ขอให้ไว้อีกหนึ่งจุดดีกว่า มันติดอย่างเดียวมันไม่มี liquidity แหม่มก็เลยชั่งใจนิดนึง มันไม่มีอ่ะ อ๋อ มันไม่มี liquidity อ่ะทุกคน <laughs> ดังนั้นก็สามสองระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครจะเข้าออเดอร์นะ อืม โอเค เป็นแล้วนะ ไอ้ไปแล้วนะ <laughs> ไปแล้วนะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย